พระพุทธเจ้า ก็ทิ้ง ไม่ว่าลาภยศสรรเสริญโลกีสุขทิ้งกามทิ้งอัตตาออกมา อาตมาก็ทำอย่างตาม ก็ทิ้งลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอะไรต่างๆนานาออกมานะ ทิ้งออกมาโดยที่เรียกว่าอาตมาไม่ได้พ่ายแพ้หรอกทางโลก ถึงเวลาวาระ อาตมารู้ตัวแล้วอ๋อไม่ได้แล้วก็ต้องเลยเลิกวางเลิกจบไม่เอาทางโน้นมาเอาทางนี้ สี่สิบห้า สิบหกปีมาแล้วก็มาทำงานนี้อย่างอย่างรู้ตัวอย่างของจริงไม่ใช่ไม่ใช่ของหลอกไอ้นั่นถูกโลกครอบงำอย่างเลยเป็นหลงโลกเขาอยู่ตั้งสามสิบหกปี ก็มาทำงานนี้เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่พระพุทธเจ้าที่เรานับถือเป็นศาสนาเป็นศาสดา เอามาประกาศเอามาบอกเอามาสืบสานของพระพุทธเจ้า ตั้งใจฟัง ตั้งใจสำนึกดีๆคุณก็เป็นคนคนหนึ่งตัวคุณเป็นเจ้าของชีวิต เจ้าของอัตภาพ คุณจะต้องมีอัตภาพนี้ไปอีกนานเท่านาน ตายจากชาตินี้ไปแล้วอัตภาพนั้นก็จะไปสังเคราะห์กับวิบากกรรมต่างๆแล้วก็จะไปเกิดใหม่อีก บางคนก็ตายจากชาตินี้แล้ว มาได้ฟังธรรมะอาตมาบ้างโอ้ดีแต่ไม่เอาก็หนีไปพอกกิเลสอยู่ในโลก นะแทนที่จะมาล้างกิเลสที่อาตมาพาทำก็ รู้แล้วล่ะมาพบแล้ว ถือว่าเป็นโชคดีชนิดหนึ่งนะ แต่ไม่ไม่เอาฐาน หนีไปให้โลกพอกกิเลสพอก แล้วก็ตายไปชาตินี้ ชาติหน้ากิเลสเก่า และกิเลสใหม่ที่ได้จากชาตินี้อีกไปสังเคราะห์กันอีกทีหนึ่งปั๊บ แทนที่จะมาล้างกิเลสไม่ล้างกิเลสมันเลยหนากว่าเก่าชาตินี้ยังพอได้มาพบศาสนาพุทธมาพบอาตมาบ้างชาติหน้าไปเกิดเป็นหมา นี่อาตมาไม่ได้แช่งนะ ไม่ได้ว่านะวิเคราะห์วิจัยให้ฟัง เพราะคุณเองกิเลสเก่าคุณก็ไม่มาพาอาตมาจะมาพาล้างไม่มาล้างไม่มาลดมาพบแล้วนะไม่ใช่ไม่พบ แต่คุณก็เอาตัวไปเพิ่มกิเลสอีกกิเลสอีกกิเลสเก่าไม่ได้ล้างกิเลสใหม่เพิ่มขึ้นแล้วคุณจะเกิดได้ดีกว่าเก่าไหม คุณจะได้เกิดดีกว่าเก่าไหมชาติหน้า ระวัง ที่อาตมาพูดไปคิดดีๆ ไปคิดดีๆจริงๆนะมันน่ากลัวนะ